บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สิทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สเปเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังอัตตะ ทาโหสิ อะยังโข ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สิทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สเปเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยานูนะมะยัมปิ เยนะภควาเย นุปสังกะเมยามะอุปสังกะ มิตวา ภควโตสันติเกอิมังคาถังอ ภาเสยยามาติอโข ตาเทวตา เสยยถาปิ นามา นามะพลาภิปุริโสสัมมัชชิตวา พาหังปัสสาเต ยะปัสสาริตังวาพาหัง สัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธา วาเสสุเอเทเวสุอะ อันต ระหิตาภควโตปุระโตปะปาตุ ระหังสุอะโขตาเทวตาภควตัง อภิอภิ วาเทตวาเอกมันตัง เอ อัตถังสุ เอกมันตังสิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาถังอภาสิ มหาสัมมโยปะ วานัสมิงเทวกายาสมาคตา อะคะตัมหะ อิมัง ธัมมะ สมยังทักขิเน ทักขิตาเยวะอปะราชิตะสังกันติอะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตะภิกขโว สัมมาหะตัง อหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกัมมะตังสาลิสาระสีละเนต เนตานิคะ เหตวาอินทริยาระขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวา ขีลัง chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. อถโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิ พุทธังสรณังตัคตาเสนะ เต คมิสันติ อปายภูมิง ปหายมานุสัง เทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติ อถโข ภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตาสัน นิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อติ ตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอัตตปะละ มาเยวะ เทวตาสันนิสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเว อภิเวสันติอนาค ตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอัตตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระติอะจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิ เตสิ เตสิสา มิภิกขเว เทวกายานังนามานิยังสุ นามานิตังสุนาถะสาธุกัง มนะสิละ สิกะโรธะภาสิสา มีติ เอวัมภันเตติโขเต ภิกขุภควโตปัจจัสโสตุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกามนุสกาสามิยัตถะภุมมาต ทิสาทิ ตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลัง ปัป ปะ หิตัตตา สมาหิตาอุถู สีหาวสัลลีนาโลมะหัง สาภิสัมพุโน โอ ทา ปะมะ นะสาสุทาวิปัสสัน นะมะนะ มะสะนาวิลา ภิ ภิญโญปัจ จัสสัตเตยตวาเวเนกาปิลวัฏเว ตโตอามัสยิสัสสะสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะ อาตัปปะกมะลุงตุตวาพุทธสาสนัง เตสัมปา ตุ ทหุญาณังอมนุสสานาทัส สานัง อัปเปเก ตัตตมัทธขุงพระหัสสังอะ ถะ สัต ตะลิง อตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะ นะมัทธหุสุง อเปเกนัตตมัทธสุง ทิสัง สัพพาพุตตะอาหุง ตัญจสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวาจักขุมา ตโตอามันสยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเต เยโวหัง กิตตยิสามิ คิลาหิ อนุปุพโส ตัตตะสหัสสา วะ วยักขาภุมมา กปิลวัฏ วา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสันติโนมุตตมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง ชาสหัสสาเหวมัตตายขานาวัติวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสันติโน มุตตมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง ตาตาคิลาติสหัสสายขานาวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันติโนมุตตมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตโสระหัส สหัสสายขานาวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันติโนมุตตมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังเวตามิตาปัญจสัตตายขานาวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันติโนมุตตมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Etaṃ tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi.
Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgā sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā nāgā dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā Suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ca yasassino ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā, āgū odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā Missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Vanaṃ sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so.
Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tassa mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.